สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องริต้าอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มากับประเด็นนะคะ ที่เป็นดราม่าต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายนะคะเกี่ยวกับพี่คัลแลนซึ่งเหตุการณ์ก็คือมันแบบสืบเนื่องมาแบบเป็นเรื่องที่นานมาแล้วที่เคยเป็นดราม่าแล้วก็กลับมาเป็นดราม่าอีกรอบนึงแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงควบรวมทั้งหมดนะคะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะคะในดราม่าพี่คัลแลนพี่จองกับซาแซง ว่าแต่ซาแซงเขารู้ได้ยังไงว่าพี่จองพี่คัลแลนเขาจะไปไหนทำอะไร หรือว่าพักที่ไหนจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ทางต้นสังกัดพี่จองพี่คัลแลนนะคะ ได้มีการออกแถลงเนาะบอกว่าขอความร่วมมือ feel ประมาณว่าอย่าไปดักรอนะจ๊ะพวกเธอ feel ประมาณว่าแบบมีแฟนคลับไปดักรอหรือว่าแบบหลายๆคนจะเรียกว่าซาแซงนั่นแหละเวลาที่เขาไปไหนทำอะไรอะไรเงี้ยก็จะชอบเจอคนกลุ่มเดิมคนนี้ซ้ำๆแล้วก็บางทีถึงขั้นแบบจองฟิตเนสที่เดียวกัน แต่เป็นการบอกว่ามาเล่นที่นี่อยู่แล้ว จองเทรนเนอร์ไว้อยู่แล้ว ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ขอบคุณจากเพจอรรถรสด้วยคือทางเพจคือสรุปไว้ดีมาก บอกว่าก่อนหน้านี้มีดราม่าจากแฟนคลับกลุ่มหนึ่งลงสมัครฟิตเนสเดียวกันกับ3หนุ่มคัลแลนจองน้องแดนเพื่อไปถ่ายรูปแอบตามพฤติกรรม อันนี้คือหนึ่งซึ่งบุคคลดังกล่าวอ้างว่าสมัครฟิตเนสไว้นานแล้วก็คือเหมือนที่บอกว่าสมัครไว้นานแล้ว แต่ว่าแบบบอกว่าเอ้ยบังเอิญไปเจอสามหนุ่มก็เลยแบบว่าเอ้ยแบบกรีดการวิดไวแต้มบุญชั้นสูงเหลือเกินในการที่แบบว่าฉันได้แบบเจอสามหนุ่มที่ฟิตเนสเล่นฟิตเนสเดียวกันแล้วยังมีบอกว่าแฟนคลับกลุ่มเดิมนี่แหละ feel ว่าน่าจะเป็นแฟนคลับกลุ่มที่แบบเคยไปแบบฟิตเนสไปดักรออยู่ที่หน้าร้านคาเฟ่ทีเนี้ยพอแบบมันมีแฟนคลับกลุ่มนี้ไปแล้วทีเนี้ย ทางต้นสังกัดก็เลยร่อนนะคะจดหมายออกมาเลยว่าแบบขอความร่วมมือต่างๆใดว่ามันไม่ใช่ที่สถานจัดแบบอีเวนต์หรือการพบปะเอ้ยเนี่ยแล้วที่ดูเนี่ยคือเขาบอกว่ามีแบบแฟนคลับกลุ่มเดิมอ่ะแบบคนเดิมอ่ะก็คือขึ้นไฟเดียวกันไปเที่ยวที่จังหวัดหนึ่งแล้วก็มีการแอบอ้างแบบว่าอ้างว่าเอ้ยฉันจองไว้ตั้งนานแล้วแล้วคือจังหวัดนี้ฉันแบบสามารถที่ใครก็ไปเที่ยวได้ป่ะมันผิดยังไงอ่ะคือฉันอยากจะไปเที่ยวฉันจองไว้ฉันก็ไปแค่บังเอิญในการที่แบบอยู่ไฟเดียวกันกับพวกพี่เขาแต่บางทีก็คือแบบว่าบังเอิญกันไปเปล่า <laughs> คือเป็นการพูดที่แบบว่าใส่อารมณ์ใส่อรรถรสมากเพราะว่าเราดูมาจากเพจอรรถรสเนาะเราก็ต้องแบบว่าอรรถรสตามเขาแล้วไปเห็นในคอมเมนต์เขาบอกว่ามันมีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนคลับกลุ่มเดิมหรือเปล่าที่หาตังในการไปเช่าคอนโดอยู่ข้างๆพี่จองเพื่อที่แบบว่าตัวเองจะแบบตอนเช้าหรือว่าตอนไหนจะเอาอาหารเอาอะไรไปแขวนไว้ที่ประตูเขาแล้วก็เขียน IG แล้วก็แนบทิ้งไว้ให้เขาด้วยรวมถึงมีการเวลาไปขอถ่ายรูปจะชอบเอาหน่อมๆไปแบบว่าเข้าใกล้เสียดสีเขาแบบว่าแบบ feel แบบโอ๊ยแบบบังเอิญอะไรประมาณนั้นคือจริงๆว่าคือถ้าถึงขนาดนี้ก็แบบ ก็ดูไม่น่ารักหรือเปล่าคือทำถึงขนาดนี้ก็แบบ น่ากลัวอยู่นะ แต่ถ้าแบบทำแบบนี้ริต้ารู้สึกว่ามันไม่ได้น่ารักสักเท่าไหร่เลยอะกับแฟนคลับกลุ่มเนี้ยที่แบบเข้าใจอะว่าชอบเขารักเขาแต่การที่จะไปตามเขาถึงที่ไปสมัครฟิตเนสแล้วมาแอบมาอ้างว่าเอ้ยอยู่นานแล้วหรือแม้กระทั่งแบบหารกันเช่าคอนโดเพื่อที่จะไปแบบว่าไปตามเขาอะไรเงี้ยนี่ว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องเปล่าที่จะทำอะไรแบบเนี้ยเข้าใจเปล่าบางทีการที่เรารักใครสักคนหนึ่งอะเข้าใจว่าแบบเราอยากเจอเขาแต่การที่เราจะไปเจอเขาเนี่ยเราต้องดูด้วยเนาะว่ามันเหมาะสมหรือมันไม่เหมาะสมบางทีอะถ้าเรามองดีๆมองจริงๆอะเขาก็คือคนคนหนึ่งที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวต้องการแบบว่าพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองไม่ใช่ว่าแบบพอเขาแบบมีชื่อเสียงอยู่ในวงการก็แบบจะทำอะไรก็ได้ตามใจอันเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่น่ารักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่มีคนทำแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวเขาเองอะจะรู้สึกไม่ปลอดภัยและเราไม่รู้ด้วยเนาะว่าคนที่ตามไปหรือทำอะไรพฤติกรรมแบบเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าในความคิดจิตสำนึกหรือลึกๆข้างในของเขาอะเขามีความรู้สึกนึกคิดแบบไหนเข้าใจว่าชื่นชอบมากๆแต่ความปลอดภัยพื้นที่ส่วนบุคคลความเป็นส่วนตัวมันก็ยังต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่หรือเปล่าและแน่นอนว่าทุกทริปที่มีแม่จูดี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นการ save ความปลอดภัยของหนุ่มๆอะได้เยอะมากๆเพราะว่าแม่จูดี้ก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าคอยกันคอยแบบทุกอย่างให้อะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นแค่พี่จองพี่คัลแลนน้องแดนแน่นอนว่าในการจะปฏิเสธอะคือด้วยความที่ภาษามันไม่ได้แข็งแรงมากๆอะไรเงี้ยก็คือจะมีความที่แบบจะปฏิเสธมันก็ยังไงอยู่ก็คือแฟนคลับ เขาก็จะคิดว่าเป็นแฟนคลับโอเคเข้าใจว่าแฟนคลับก็อยากเจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนึงแต่เข้าใจเปล่าว่าพี่คัลแลนพี่จองน้องแดนอะคือคนที่แบบอย่างสมมติว่าแม่ๆคนที่อายุเยอะๆอะไรเงี้ยเขาจะแบบ welcome มากๆเลยอะแบบเวลาไปตามที่ตามจังหวัดต่างๆแล้วแบบเฮ้ย <chuckles> เจอนู่นนี่นั่นเลยแล้วมาขอถ่ายรูปอะเขาจะ happy welcome มากๆแต่ลองสังเกตดูนะว่าทริปไหนที่แบบว่าพี่คัลแลนอะเขาเห็นแบบคนเดิมซ้ำๆแบบเฮ้ยมาอีกแล้วเจออีกแล้วสีหน้าเขาจะออกมากๆคือถ้าแบบทุกคนสังเกตดีๆอะไรเงี้ยมันจะมีแบบว่าช็อตที่พี่อิงตัดออกมาให้แล้วแบบหน้าพี่คัลแลนแบบว่ารู้สึกแบบหน้าเสียๆรู้สึกว่าหน้าไม่โอเคเลยอะมันจะมีลองแบบไปย้อนๆดูในช่องพี่คัลแลนได้เลยนะคือแบบมันรู้สึกว่าไม่น่ารักจริงๆนะคนที่ทำตัวแบบเนี้ยมันต้อง feel แบบว่าลองนึกถึงใจเขาใจเราถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอะเป็นเราเองอะที่แบบโดนคนโรคจิตผู้ชายแบบว่าเดินตามไปไหนก็เจอไปสนามบินก็เจออยู่ห้องพักก็เจอไปฟิตเนสก็เจอลองมาคิดในมุมนี้ดูว่าถ้าเราเจอคนตามแบบนั้นนะเราจะโอเคไหมเราจะ happy ไหมหรือว่าเอ้ยฉันชอบนะมีคนตามแบบนี้ฉัน happy ฉัน welcome มากๆเลยฉันอยากจะไปเดินเข้าไปหาเขาเอ้ยพี่สวัสดีค่ะอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นการที่แบบเราเห็นคนเดิมซ้ำมันจะรู้สึกว่ามันหลอนๆหรือเปล่ามันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบเป็นคนโรคจิตหรือเปล่าทำไมต้องแบบมาตามขนาดนี้อะไรเงี้ยบางทีอ่ะกับคนกลุ่มหนึ่งจะใช้คำว่าแต้มบุญรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมเพราะว่าบางทีมันก็ไม่น่าจะใช่แต้มบุญแต่ที่งงแล้วก็ ยังคิดอยู่ว่าการที่เขาไปตามหนุ่มๆเนี่ยเขาไปได้ข้อมูลมาจากไหน ในการที่ไปตามเพราะว่าบางทีหนุ่มๆไปจังหวัดนี้แล้วเขารู้ได้ไงว่าจะบินเที่ยวไหนไฟล์ไหนเวลาไหนถูกไหมหรือรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไปจังหวัดนี้รู้ได้ยังไงว่าเขาจะพักที่นี่รู้ได้ไงว่าเขาจะไปร้านคาเฟ่นี้ถูกไหมมันก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าสรุปแล้วคือรู้ได้ไงแสดงว่าต้องมีคนภายในในการที่มาป้อนข้อมูลปล่อยข้อมูลซื้อขายข้อมูลหรือเปล่าหรือเป็นการแฮกข้อมูลหรืออะไรยังไงหรือแม้กระทั่งแบบคิดกันต่างๆนานาก็คือแบบว่าแอบหย่อน GPS หรือแอบหย่อนอะไรขณะที่แบบคนชุลมุนหรือเปล่าอันนี้ก็คือแบบก็ยังคงตั้งข้อสงสัยกันอยู่แต่ด้วยความที่พี่คัลแลนพี่จองอะทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นคนแสนดีก็คือเวลาเจออะไรเงี้ยก็แบบพลังบวกนู่นนี่นั่นอะไรไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาเป็นแม่จูดี้สิถูกไหมถ้าสมมติว่าแม่จูดี้เห็นอะยังไงอะคือสีหน้าแววตาออกแน่นอนมันจะมีคลิปนึงที่ไปกินร้านหมูกระทะแล้วก็จะมีแบบว่ามีพี่คนนึงเอาพวงมาลัยมาต้อนรับมาคล้องคอให้แล้วแม่จูดี้บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่จะเองแล้วก็หน้าเสียไปเลยหน้าไม่โอเคไปเลยไงอันนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่แบบว่าควรจะรู้แล้วไหมว่าแบบในการปฏิบัติแบบนี้มันก็แบบมันดูไม่น่ารักมันดูแบบว่าเลือกปฏิบัติมากเกินไปหรือบางทีเนี่ยการที่เราตามเขาไปถึงคอนโดแล้วไปเช่าห้องข้างๆเพื่อที่จะแบบส่งของให้นู่นนี่นั่นอะเราจะรู้ได้ยังไงอะ ว่าสิ่งที่เขาส่งให้ไปอะมันมีอะไรในนั้นหรือเปล่าบางทีกรณีเคสแบบนี้ลิต้ารู้สึกว่ามันแอบน่ากลัวมันแอบมีความแบบจิตๆมากเกินไปหรือเปล่ารักเขาได้แต่ว่าทำแบบนี้อะมันก็แอบน่ากลัวมันดูแบบเป็นโรคจิตมากเกินไปหรือเปล่า มันมีคนที่โยงด้วยนะคะว่าแบบมันจะเป็นคนในหรือเปล่าที่ขายข้อมูลให้กับแฟนคลับกลุ่มนี้ซึ่งมันมีคนที่เขาโยงอะไปถึงขั้นพี่จูดี้แล้วก็พี่นัทที่เป็นแบบว่าคนดูแลด้วยก็หลายๆคนก็สังเกตเห็นนะคะว่าแบบทริปไหนมีแม่จูดี้นะคะทริปนั้นก็จะมีแบบว่าเหล่าชาวแก๊งนะคะซาแซงนี่ก็คือแบบจะไปโผล่คือสำหรับส่วนตัวลิต้าเนาะลิต้ามองว่าแบบแม่จูดี้ไม่น่าจะเอาเข้ามาโยงในเรื่องนี้ได้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าแม่จูดี้ก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นห่วงแล้วก็ปกป้องแบบพวกพี่เขาแบบค่อนข้างมากแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยดูแลองค์รวมให้กับพวกพี่คัลแลนพี่จองน้องแดนแบบในการทำงานให้มันแบบมันง่ายขึ้นมัน flow ขึ้นมันแบบเหมือนเป็นคนที่เวลาอย่างสมมติว่าไปเจอหน้างานตามสถานการณ์สถานที่ต่างๆแล้วแบบคนลุมคนเยอะอะไรเงี้ยแม่จูดี้ก็จะเป็นคนที่คอยแบบคอยกันคอยกั้นอะตลอดเลยแล้วก็เลยแบบงงว่าทำไมหลายๆคนนะคะก็จะมีการแบบเอาไปโยงว่าเอ้ยแม่จูดี้หรือเปล่าเพราะถ้าสมมติว่าไม่ใช่ก็ควรที่จะออกมา take action หรือว่าทำอะไรหน่อยแถลงการให้สัมภาษณ์หน่อยว่าแบบเราก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเหล่าซาแซงพวกนี้แถมมีคนยังพูดอีกนะคะว่าแบบทางต้นสังกัดอยากให้มีการออกมาปราบปรามอยู่เเรื่อยๆนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็คือประกาศจดหมายแบบฉบับเดียวแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่รู้เลยว่าคนที่เป็นซาแซงอ่ะเขาจะรู้ตัวไหมว่าตัวเองอ่ะกำลังเป็นประเด็นนะตอนนี้แต่ก็จะมีแฟนคลับนะคะที่บอกว่าก็ไม่ได้อยากให้ไปแบบด่าซาแซงหรือว่าแบบพูดอะไรต่างๆนานามากมายอะไรเงี้ยก็อยากให้รอดูพฤติกรรมก่อนนะว่าแบบถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะปรับปรุงตัวหรือว่าจะมีทางการแก้ไขปรับปรุงตัวเองอะยังไงบ้างมันมีคนถึงขั้นโยงไปที่ว่าแบบมันหรือว่าแบบเขารู้รหัส iCloud หรือว่าอะไรหรือเปล่ามันเลยแบบสามารถที่จะแบบแฮ็กข้อมูลตรงนี้ออกมาได้ไหมหรือแม้กระทั่งมีการเชื่อมโยงอีกว่าเหล่าซาแซงที่ทุกคนแบบกำลังเป็นประเด็นดราม่านะตอนนี้ก็คือมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนคุยเป็นแฟนของหนุ่มๆหรือเปล่าเพราะเขารู้หมดเลยว่าแบบจะไปที่ไหนทำอะไรนั่งไฟไหนกินที่ไหนเที่ยวที่ไหนถ้าไม่ใช่คนแบบข้างในหรือเป็นแฟนใครหรือว่าเป็นคนคุยใครก็เป็นเรื่องที่จะยากมากๆในการที่แบบเขาจะรู้เพราะว่าขนาดแฟนคลับแบบ Official เขาก็ยังไม่ได้รู้เลยว่าหนุ่มๆเขาไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยนอกจากว่ามันจะมีแวบๆออกมาจากหนุ่มๆเองว่าแบบเขากำลังไปเที่ยวที่นี่อยู่กำลังทำตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าแบบหนึ่งในนั้นมีคนที่เป็นคนคุยด้วยเนาะก็คงแบบพีคอะพีคตรงไหนรู้ปะพีคตรงที่ถ้าสมมติเป็นคนคุยจริงๆหรือว่าเป็นแฟนจริงๆเอาข้อมูลของแฟนตัวเองไปบอกคนอื่นเพื่อที่จะให้เขาตามมาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบ <sighs> มันก็ไม่ได้น่ารักสักเท่าไหร่เพราะบางทีเข้าใจคำว่าแฟนแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนจริงๆนะเอาง่ายๆเลยนะตีเป็นง่ายๆถ้าสมมติว่าเป็นแฟนจริงๆเป็นคนคุยจริงๆอ่ะส่วนตัวรู้สึกว่าแอบไปคนเดียวดีกว่าไหมดีกว่าแบบว่าเอาคนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ feel ป่ะคือถ้าสมมติว่าเราเป็นแฟนใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็ต้องมีความห่วงคนของเราอยู่หรือเปล่ามากกว่าการที่จะแบบปล่อยข้อมูลว่าเนี่ยนะแบบเขาจะไปตรงนี้นี่นะไปด้วยกันไหมริต้าว่ามันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะในเรื่องประเด็นนี้ที่บอกว่ามันมีคนคุยหรือว่าคนหนึ่งนะเป็นแบบเป็นแฟนเขาอะไรเงี้ยก็แบบแอบคิดว่าแบบมันไม่น่าจะหรือเปล่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะคะกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับริต้าด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไร อัปเดตก็จะมาเล่ามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนั่นเอง